นิทานเรื่องปู่ปะหลาน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนอันแห้งแล้ง ที่ชื่อว่า ทุ่งกุลาร้องไห้ ที่ผู้ใดเดินทางผ่าน ต่างต้องสู้กับความกันดารและความเหนื่อยล้า มีชายชราผู้หนึ่งชื่อว่า ปู่เมือง และหลานชายตัวน้อยชื่อว่า ลูกแก้ว ทั้งสองต้องเดินทางไกล ด้วยเหตุผลบางอย่าง ที่ไม่มีใครล่วงรู้ได้ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ การเดินทางครั้งนี้ เต็มไปด้วยความยากลำบาก ดวงอาทิตย์ร้อนแรงเผาไหม้ผืนดินที่แตกระแหง ลมที่พัดผ่านมาก็แห้งผากจนแทบไร้ความชุ่มชื้น สองปู่หลานเดินทางมาหลายวัน โดยแทบไม่มีอาหาร หรือน้ำดื่มติดตัว หลานชายตัวน้อยอ่อนล้าจนแทบขยับขาไม่ไหว ปู่จ๋า หนูเดินไม่ไหวแล้ว หนูหิวน้ำด้วย เด็กชายร้องสะอื้น น้ำเสียงสั่นเครือ ปู่เมืองหันมามองหลานชาย พลางเอามือลูบหัวเบาๆ ลูกแก้วเอ๋ย อดทนหน่อยนะหลาน ปู่จะหาน้ำมาให้ดื่ม แต่ในใจของปู่กลับเต็มไปด้วยความกังวล เพราะมองไปทางใดก็สุดลูกหูลูกตา ไม่เห็นแหล่งน้ำเลย ปู่ได้แต่มองหลานที่อ่อนล้า และสงสารยิ่งนัก เดินมาได้อีกสักพัก ลูกแก้วก็สะดุดล้มลงด้วยความเหนื่อยล้า ดวงตาเล็กๆค่อยๆปิดลง ปู่เมืองจึงรีบประคองร่างหลานขึ้น ลูกแก้วเอ๋ย หลับเสียก่อนนะลูก เดี๋ยวปู่จะรีบไปหาน้ำมาให้เจ้าเอง ปู่เมืองพยายามหาที่ร่ม เพื่อให้หลานพัก ในขณะที่ตนจะเดินทางต่อ และไม่นานก็พบพุ่มไม้ใหญ่ พอที่จะให้ร่มเงาได้ ปู่เมืองใช้ผ้าขาวม้าที่พกติดตัว ห่อร่างเล็กของหลานน้อย ให้มิดชิดจากแดด แล้ววางหลานไว้ใต้พุ่มไม้อย่างแผ่วเบา ปู่หันมามองหลาน ที่นอนหลับด้วยความสงบอีกครั้ง ก่อนจะเอ่ยเบาๆ รอปู่นะลูก ปู่จะรีบกลับมา พูดจบชายชราก็ออกเดินทางต่ออย่างรีบเร่ง หวังเพียงจะพบบ้านหรือแหล่งน้ำใดๆ ที่พอจะช่วยให้หลานได้รอดชีวิต หลังจากเดินฝ่าทุ่งกันดารมาไกล ปู่เมืองก็เริ่มเห็นเงาของหมู่บ้านอยู่ลิบๆ เขารีบเร่งฝีเท้า แม้ว่าแรงจะร่อยหรอเต็มที เมื่อเดินถึงหมู่บ้าน ปู่เมืองก็เอ่ยเรียกด้วยเสียงแหบแห้ง พ่อเฒ่าแม่เฒ่า ขอความช่วยเหลือด้วยเถิด ข้าต้องการน้ำให้หลานชายตัวน้อย ชาวบ้านได้ยินต่างพากันสงสาร รีบยื่นน้ำให้ชายชรา ใส่บั้งทิง และบางคนถึงกับเอ่ยปากถามว่า พ่อเฒ่า เดินทางมาจากทางไหนหรือ ปู่ตอบเพียงสั้นๆ จากทุ่งข้างหลังนั่น หลานข้ารออยู่ แทบจะไม่ไหวแล้ว เมื่อได้บั้งน้ำ ปู่เมืองก็กล่าวขอบคุณชาวบ้าน ก่อนจะรีบเดินทางกลับไปยังที่เขาทิ้งหลานไว้ ในขณะเดียวกัน ลูกแก้วที่หลับอยู่ใต้พุ่มไม้ ก็รู้สึกตัว ดวงตาค่อยๆลืมขึ้น แต่กลับพบว่าปู่ไม่ได้อยู่ข้างๆเขา ลูกแก้วเริ่มรู้สึกกลัว ปู่จ๋า ปู่หายไปไหน เสียงเล็กๆเอ่ยออกมาพร้อม เสียงเล็กๆเอ่ยออกมา พร้อมกับน้ำตาที่เริ่มคลอเบ้า เด็กชายพยายามลุกขึ้นยืน แม้ร่างกายจะอ่อนล้า เขามองไปรอบๆ แต่ไม่เห็นใครเลย ปู่ทิ้งหนูไปแล้ว ปู่หายไปไหน ปู่จ๋า กลับมารับลูกแก้วก่อน เสียงร้องไห้สะอื้นดังก้องไปทั่วทุ่ง ลูกแก้วตัดสินใจออกเดินตามหาปู่ ทั้งที่ขาเล็กๆนั้นแทบจะก้าวไม่ไหว เขาเดินไป ร้องเรียกไป ปู่จ๋า ปู่อยู่ไหน กลับมารับหนูก่อน อย่าทิ้งหนูไป ปู่จ๋า ปู่อยู่ไหน แต่ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา ในที่สุดเด็กชายก็หมดแรง ล้มลงกลางทุ่งอันร้อนระอุ ดวงตาเล็กๆค่อยๆปิดลง เป็นครั้งสุดท้าย ปู่เมืองเดินกลับมาพุ่มไม้ อย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เขาพบคือความว่างเปล่า หลานชายหายไปแล้ว ปู่ตะโกนด้วยความตกใจ ลูกแก้ว ลูกแก้ว ลูกแก้วอยู่ไหนลูก ตอบปู่ที ปู่เริ่มออกตามหาไปทั่วบริเวณ เขาเดินฝ่าดงหญ้าและพุ่มไม้ พลางเรียกชื่อหลานไปเรื่อยๆ จนกระทั่งปู่พบร่างเล็กๆของหลาน นอนแน่นิ่งอยู่กลางแดดจ้า ลูกแก้ว ลูกแก้ว โธ่หลานปู่ ปู่รีบวิ่งเข้าไปหา เมื่อเห็นสภาพของหลาน น้ำตาก็พรั่งพรูออกมา ราวกับเขื่อนแตก ร่างเล็กเต็มไปด้วยมดและแมลงไต่ชอนไช ปู่เมืองกอดร่างของหลานไว้แน่น โธ่เอ้ยลูกแก้ว ปู่ผิดเอง ปู่ไม่น่าทิ้งเจ้าไว้เลย ปู่ขอโทษ ลูกแก้ว ปู่ขอโทษนะลูก ปู่เมืองค่อยๆอุ้มร่างของหลานกลับไปยังหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันออกมามองด้วยความสงสาร หลายคนถึงกับหลั่งน้ำตาไปพร้อมกับปู่ หลังจากเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านจึงตั้งชื่อหมู่บ้านว่า บ้านปะหลาน เพื่อรำลึกถึงความเศร้า และการสูญเสียของปู่และหลานชาย บ้านปะหลานมาจากคำว่า ป๋า คำว่าป๋าเป็นภาษาอีสาน หมายถึงการทิ้ง ปู่ทิ้งหลานเพื่อไปหาน้ำดื่มจากชาวบ้าน จึงเป็นที่มาของหมู่บ้านปะหลานนั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความรักและการเสียสละในครอบครัว เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง แม้บางครั้ง ความตั้งใจดีอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เจ็บปวด แต่ความรักยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คนตลอดไป นิทานจบแล้ว น้องๆนอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ